บรรยากาศหลังเลิกงานกะดึกครับผมพี่น้องฝนตกฮำทางแล้วครับมื้อนี้ โอ้ยฝนตกฮำทางครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะมื้อนี้ฝนตกครับผม เดี๋ยวใส่ชุดกันฝนก่อนครับมื้อนี้ บ่ได้ตกแฮงอยู่พี่น้องกันว่าใส่นี่ฮอดบ้านนี่เปียกแท้นะครับผม เฮ้ย ฝนก็เลยเนาะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้พุ่นเด้ครับ ตกที่นี่หลายชั่วโมงครับพี่น้องแต่มัน แต่มันมันตกบ่แฮงครับ นี่เขาต้องเตรียมพร้อมนะครับผมชุดกันฝนกันฝนมื้อนี้ครับ โอ้ย มื้อนี้วันเสาร์ครับบ่มีคน ช่วงนี้งานไหนบ่บ่ค่อยมีโอพี่น้อง เป็นนำอิหยังพุ่นบ่ได้ถามหัวหน้าอยู่ ได้โอทีน้อยก็หลายเดือนแล้วดิ แต่ว่าปกติเขาก็เปิดโอวันเสาร์อยู่เดะ ให้ซุมฟิลิปปินส์มาเฮ็ดอันนี้ซุมฟิลิปปินส์ก็บ่ก็บ่ได้เฮ็ดคือกันจั่งซี้นะครับผม โอ้ นี่ครับพี่น้อง ปานว่าซุมไปอั่นนั่นบ่ ปานว่าสุดอิหยังเกาะสุดซุมหมอเขาใส่อะพี่น้อง <laughs> ไปทอดถุงมือกัน ติดกระดุมบ่ได้ครับ หนาวเด้บาดที่น่ะฝนตกแล้วอะพี่น้องเอ้ย ว้าย เย็นมือจ้อยๆ หิวข้าวก็หิวเด้บัดนี้ไปส่ำนี้ล่ะ อือครับผม <laughs> เย็นคักครับพี่น้อง หนาวครับผมบัดนี้วันนี้แฮ่งฝนตกแล้วแฮ่งสิเย็นคักครับผมนี่ ใส่ถุงมือกัน อ่าเย็นเย็นเย็น อันนี้ก็สิเป็นกระเป๋าใส่ อันนี้ตะกร้ารถก็สิเอาถุงยางคลุมในบัดนี้นะครับบ่ได้ซื้อถุงอันนี้เนาะ บ่ได้ซื้อถุงหุ้มไอ้ตะกร้ารถนะ อันนี้มีมีถุงยางอยู่ครับ เดี๋ยวเอาถุงยางคลุมกัน นี่ครับผมเอาถุงคลุมเลยนะครับ อ้าย ไปบัดนี้ครับผมขี่จักรยานกลับบ้านกันครับผม โอ้ย ไปครับผมพี่น้อง ฝนก็เลย ใครยุ่นว่าตกแหงปันใด อ่านี่แหละครับผมชีวิตจริงยิ่งกว่าละครครับพี่น้องเหตุงานคือการนะ <laughs> การเดินทางนี่แหละกันหอพักอยู่ไกลแน่กะสิลำบากแน่จากน้อยอยู่นะครับผมแต่ว่านี่มันก็บ่ถือกับว่าไกลหลายดอกนะครับพี่น้องมันก็ มันก็พอพอดีอยู่ดอกนะครับผมมองอื่นเขาเจ้าแห้งไกลไกลไกลก็ผมหลายคักนะครับผมพี่น้อง หิวข้าวพร้อมที่ดูเนี่ยครับผมก็เลยว่าสิเก็บภาพบรรยากาศสู่น้องเบิ่งนี่ เมื่อวานนี้ก็ส่งของมาแต่บ้านอยู่ของก็ฮอดเมื่อวานนี่แหละส่งมาตั้งแต่ วันจันทร์พุ่นนะครับผม จะได้เมนูแซ่บๆอยู่ดอกว่ามื้อเนี่ยเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศอะ เริ่มแห้งเข้าแห้งเข้าได้บัดนี้นะครับ ใครอยู่บนหลุม บัดนี้หลังจากฝนตกปุ๊บมันเสาปุ๊บลมปั๊บแล้วก็หนาวได้บัดนี้นะครับผม ย่างหนาวเลยบัดนี้นะต่อไปนะถ้าเบิ่งรถอาทิตย์หน้าอากาศเช้านี่ครับ อันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับผมพี่น้อง เช้าวันเสาร์ที่เท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบสามบ่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับผม คือแบบ อีกอาทิตย์หนึงก็สิ้นเดือนละ แป๊บเดียวพี่น้องที่สงกรานต์แล้วนะครับผม หนาว เย็น เอาลืมใส่ถุงมืออันนั้น นี่ใส่ถุงมืออันนี้กัน ใส่ถุงมือผ้ายกเปียกเบิดเท่านั้นแล้วบัดนี้ ลืมข้าวครับผม นี่แหละครับผมผู้ใดสิมาก็ได้พี่น้องคิดดีๆเด้อนะครับผม <laughs> แต่ถ้ามองพักมาเกานี่โอ้ย ย่างเอานะครับผมย่างกังห่มเอาใกล้ๆ อันนี้ก็จะใช้เวลาเนี่ยอยู่ประมาณจาก จากสามนาทีไปสามนาทีสี่นาทีนี่แหละห้านาทีไปนะครับผมปั้นไปมาไปมายิน ฝนตกคันถ้าคันถ้าบนลมมันก็บ่ลำบากครับพี่น้องถ้ามันลมแล้วมันก็ ค่อนข้างที่สิลำบากอยู่นะครับผม โอ้ เย็น <laughs> นี่แหละได้เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งนำกันนะครับผม หลายๆมุมหลายๆอย่างนะครับ ในการนำเสนอเรื่องราวของ การมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนครั้งหนึ่งในชีวิตเรานะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมบรรยากาศ ขาวจั๊วะเลยที่บัน ตกเบิดมือครับ ตกฮอดพุ่นนะฮอดหกโมงแลงทุ่มนึงพุ่น นะครับผมซาเบิ่งพยากรณ์มาเนาะ เฮ้ยวะ เย็นจ้อยๆเบิ่งรถก่อนมีรถบ่ ไม่มีก็ไปเลย โอ้ หนาวครับผม เย็นจ้อยๆครับ เฮ้ย อายุบ่แฮงปานใดครับผมพี่น้อง <laughs> ใกล้ฮอดแล้วครับผม อีกนิดเดียวก็ฮอดแล้ว อืม เห็นเข้าไปนะครับผม เย็นมือ มือแข็งหมดแล้วครับ อืม ครับ เอ้ฮอดแล้วครับบัดนี้ อืออืออือฮึฮึฮึ ว่าสิซักผ้าอยู่บ่ได้ซักดอกครับผมมัน พุ่นละมื้อแลงพุ่นละนอนตื่นขึ้นพุ่นละนะครับผมค่อยจะซัก ฮอดบ้านแล้ว เอ้ครับผม เย็นมือครับ เย็นมือบักคักเลยพี่น้อง โอ้ เย็น โอ้หันใจบ่อิ่ม เดี๋ยวตากอันนี้ไปก่อนบัดนี้นะครับ โอ้หนักอยู่ครับ อ๋อเบิ่งมือ มือแดงหมดเลยครับผมพี่น้องมัน ย่างเย็นครับผม อืม อ๋อ แปลงร่างก่อนบัดนะครับ อืม นี่แหละครับผมชีวิตจริงยิ่งกว่าละครพี่น้อง ตากไว้นี่ก่อน เราต้องเตรียมพร้อมเลยนะครับผมสุดๆกันฝนนึงจ้ะ น้ำฝนตกฝนลงพี่น้องช่วงหน้านี่ฝนแห้งหลายเลยนะครับผม ที่เข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะญี่ปุ่นนะ แซ่บกัน ว่าได้ไปซื้อแนวหุ้มกับตาพี่น้อง เอาถุงคลุมเอา อู้เย็นมือครับ ถุงมือก็เปียกตากไว้นี่แหละเนาะ ตื่นคุณใครว่ากันไหมครับผม ฮะกินข้าวอาบน้ำนอนครับ นี่ ยามคู่ใจ พายไปเฮ็ดงานครับผม อุ้ยว่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับ คนพี่น้อง คุณครับผมเออ หมดฟ้าหมดดินคือตกเบิดมือแล้วมื้อนี้ครับผม หลับดีเป็นยังอากาศนั่นสิครับ ว่าอยากพากเลย เย็นแห้ง ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ทอดปลาแห้งกินดอกมื้อนี้ครับผม อ่า ถึงบ้านแล้วแต่ว่าอากาศกับโบบ่ถือกับว่าเย็นบ่ได้พี่น้องเริ่มจะโอเคแล้วนะครับผมอากาศเริ่มสิเป็นสีอุ่นๆแน่อย่างน้อยแล้วนะครับ เฮ็ดหยังกินว่ามื้อนี้พี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้เนาะผมซิเมนูง่ายๆนะครับผมพี่น้องทอดปลาแห้งนะครับผมแซ่บๆนำกันเลยเนาะไปมุ่งบรรยากาศในการที่เราอยู่เรากินนำกันครับผม เอาปลาแห้งก่อนครับผมพี่น้อง เวียบปลาแห้งแซ่บๆนะครับผมบ่เวียบทอดเอาไว้เลยเลยนี่ครับผม ปลาแห้งพี่น้องส่งมาแต่บ้านครับ ของเพิ่งมาฮ้อนเมื่อวานนี่นะครับผมพุ่นนะยังพันได้เมี่ยนของอยู่ครับพุ่นกองอีเลียอยู่พุ่นนะแม่นเบิดนี่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิทอดปลาแห้งแล้วก็สิ ลวกผักกะหล่ำจากน้อยนะครับผมพี่น้องก็นี่แจ่วบองครับผม แจ่วบองแจ่วบองนะครับเมนูง่ายๆเลยมื้อนี้จดจัดฟาดบึ้มนะครับผม เดี๋ยวตักเข้ากันเวียบเข้าซะก่อนเนาะครับผม กินสีหลายๆอย่างน้อยครับผม กินน้อยมันสิบ่อิ่มครับ อัดเต็มที่เลยครับผม กินอิ่มๆบัดนี้ตีท้องนอนอยู่บัดนี้เว้ยครับเป็นหยังครับ นี่ อู้ว่าคือหลายแท้ เบิ่งครับสวดการมือกูบเลยครับผมพี่น้อง เวียบก่อนครับผมมัน นี่ง่ายๆครับประหยัดค่าไฟขนาดประหยัดปานนี้ไอ้ค่าไฟก็ยังแพงอยู่ครับผมพี่น้องยังแพงเลยค่าน้ำค่าไฟผมสองใบกิดพุ่นนะเก็บสามใบนะครับผมเดี๋ยวน้องยาน โอ้จังคักนะครับ เดี๋ยวเอาลวกผักกะหล่ำสะก่อนเนาะครับผม นี่เปิดน้ำใส่กระทะสะก่อน นี่แหละครับผมอยู่ผู้เดียวมันสบายดีเด้พี่น้องไม่ได้อยู่หลายคนมันไม่ได้วุ่นวายเนี่ยที่นั่นที่นี่มันสะดวกสบายดีนะครับผมบางม่องก็อยู่นำกันโอ้ยบ้านหลังนึงห้าหกคนพุ่นเนาะ ตะกี้อยู่นำกันหลังนึงก็ห้าหกคนไม่ได้ซักผมจะได้ง่ายมาอยู่ผู้เดียวสิก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่นะครับผมพี่น้องจนว่าสิครบสัญญาพวกเราเขาถึงจะให้ง่ายนะครับผมมองมองไอ้ว่าผมอยู่ ส่วนมากมันก็ได้อยู่นำกันสก่อนช่วงปีหนึ่งถึงปีสามนี่นะครับผมพี่น้อง อยู่รวมกันเนาะบ้านหลังนึงอยู่นำกันห้าคนหกคนสินะแล้วบัดนี้ก็ ห้องหนึงก็นอนสองคนทั้งสิ้นนะครับผมพี่น้องเตียงสองสั้นแล้วเขามีเตียงมีอย่างให้นะครับผม นี่ครับลวกผักกะหล่ำก่อนพี่น้องแต่ว่าหลายหม่องมันก็บ่คือกันเนาะบางหม่องมันก็อยู่ผู้เดียวกับมัน อยู่ผู้เดียวก็มีนะครับผมแต่ว่าอยู่ผู้เดียวมันดีดินะครับผมพี่น้องนอน นอนอยู่ห้องแยกจังซี่นะห้องแยกจังซี่นะมันมันสะดวกสบายดีเนาะยามหลับยามนอนจังซี่นะครับผมมันเวลาเราพักผ่อนมัน มันเต็มที่ดีจังซี่นะนะครับผม อันนี้ก็สิลวกผักกะหล่ำสักก่อนนะครับผม หม้อก็ได้อันฟดอยู่ครับผมพี่น้องใส่มันลดเนาะหิวข้าวแล้วให้มันร้อนไปในตัวรถนะครับผม นี่ครับผม นี่ ง่ายๆจะไปเฮ็ดอิหยังให้มันยากที่เรากินนะครับ นี่แซ่บๆเลยล่ะ ปั๊บรอเคี่ยวหม้อฟดบัดทีนี้ครับ <laughs> จะจัดฟัดบึ้มครับผมฟ้าหลับฟ้านอนพี่น้องสินอนสิตื่นแต่เว้นอยู่สิตื่นมาหาถ่ายคลิปแล้วก็สิว่าจะไปซื้อของกินอยู่ แต่ว่าฝนตกฮอดประมาณทุ่มนึงบ่รู้ว่าบ่ายโมงตื่นมามันสิเป็นลักษณะใดคันถ้าตื่นขึ้นมาแล้วฝนเซาก็สิไปซื้อน้ำอยู่นะครับผมหาซื้อน้ำซื้อผักอยู่เนาะ นี่ครับ แซ่บแซ่บดีพี่น้องนัวนัวนะครับผมกินกับข้าวนี่โอ้คักปานหยัง <laughs> แจ่วบองเป็นเบิดโลกโอ้บองเวียงๆอยู่ <laughs> คุณครับผมแจ่วบอง ของแซ่บเลยนะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเอานะครับผม ตำเองกินเองอู้หอม อ่ะหิวข้าว ทอดจากตัว ทอดจาก ห้าหกตัวก็พอละ อืมพอสำนีแหละครับผม มันเปียงเนาะโอ้มีปลาหลุดพร้อมพี่น้อง ปลาหลุดแห้งครับผมของแซ่บที่นะของมากเลย อืมพอแล้วไม่ต้องทอดหลายครับ ทอดประมาณนี้แหละจากตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวนะครับผมปลาขาวน้อยบ้านเขาเนี่ยครับผมพี่น้องแห้งดีดี นี่ครับผม กินพอนอนหลับนะครับผมโอ้ลืมติดเตาติดเตาซะก่อนครับบัดนี้ ปั๊บ กระทะ มื้อนี้ก็ห่อแล้วไปกินแล้วห่อไปกินไว้ผมห่อทอดไปแห้งนี่แหละเมื่อมือมือเมื่อคืน ง่ายดีนะครับผมบ่ได้เฮ็ดเอากินอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็บ่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพร้อมผมก็ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้กับมื้อนี้แหละนะครับผม อาการพึ่งไข้นี่นะพี่น้องเริ่มเริ่มสิกลับมาปกติแล้วเริ่มสิได้จวดแซ่บๆแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ยเงินเจ้าของหลายขาดแต่จวดก็บ่จะกินยาลงไปก็ซ้ำบ่กินยาเนาะผมเงินคัก กินยาเบิดบักหลายนะครับผมเดือนปีปีนี้ ปีนี้เป็นบ่หนักแต่ว่าเป็นเป็นเรี่ยหลังนะครับผมพี่น้องปีกายนี่เป็นอาการอาการอาการโคตรหนักปีกายนี่โอ้ คันนิดๆนี่ปีกายนี่เป็นเป็นหนักอาการอาการหนักก็ปีนี้อยู่แต่ว่า ปีกายนี่กินยาแล้วก็เซาเลยเพราะว่าปีกายนี่บ่บ่ค่อยบ่ค่อยได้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 จวดปานใดนะครับผมปีนี้ ปีนี้เป็นบ่หนักแต่ว่าเป็นเป็นยาวเป็นเรี่ยหลังก็ประมาณสามอาทิตย์กว่าคนเป็นอยู่เนี่ยนะครับผมพี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์กินยานะครับผมเสาร์อาทิตย์มา โดบจวดอย่างเดียวไปนะพี่น้อง เสากินวันนี้ยามเสากินปุ๊บนะครับผมวันจันทร์เพกงานที่ตายนะครับผมพี่น้องโอ้ยขันตายจามฟิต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 อยู่นะครับผมปกตินี่เปิดแม่นั่งซีนี่บ่ได้เลยนะครับพี่น้องจามฟิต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 เลยนะครับผมทรมานแห่งเดียวผู้ใดเป็นนี่ก็ยังว่าโอ้ดอกว่าตะกี้มันก็คิดว่ามันจะบ่เป็นหนักกว่านี้เนาะผมก็เลย เพิ่งมาเป็นนี่แหละนะครับผมเงือดไหล เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เราลวกผักผมมาฟูดบุ๊บเลยเบิ่งหม้อฮ้อนแล้วครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราเอาปลาลงเลยเนาะเที่ยวเดียวเลยครับผม สวด นี่ครับ ปิดแก๊สเลยครับผม ปลามันแห้งโพดพี่น้องปลามันแห้งคักแล้วนะครับผมทอดโดนไหลมัน มันสิกรอบนะครับผมมันสิบ่แซ่บ อืมพอละเอาขึ้นเลยนะครับบัดนี้นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทอดปลาแห้ง ของฝากจากไทยแลนด์เลยนะครับผม นี่ นี่ครับผม จะแต่เสียบวันละอย่างหุยดีขนาด ผักก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่พี่น้อง เดี๋ยวผมเอาผักออกกันนะครับผมนี่ ผักนี่เอาใส่เอาใส่เขียงเลยเนาะ นี่ครับผม ปั๊บ เอ ควันหุยหุยเลยครับผมงาน ลวกผักนะต้มผักกะหล่ำ กินกับทอดปลาแห้งเกี๊ยวบองเบ้ยคักปะเนี่ยครับผม นี่แหละ อันนี้จะเป็นกระปุกแก้วบองด้วยบาทที่นะครับผมคุณ อือหือ บ่อยากผักไปครับผมบัดเนี่ยกินข้าวนำกันพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมง่ายๆเนาะสำหรับเมนูมื้อนี้ก็ดี นี่ครับผมทอดปลาแห้งกับลวกผักกะหล่ำพี่น้อง มีเจียวบองพร้อมนะครับผมเบ้ยควันหุยๆอยู่ไปครับผมกินข้าวง่ายนำกันครับ เบ้ยบรรยากาศอย่างดีครับผมพี่น้อง ได้ยินเสียงฝนพร้อมครับผม <laughs> มามาครับผม แซ่บๆนำกันเลยครับ ทอดปลาแห้งพุ่นนะตัวนี้ยังกรอบอยู่พี่น้อง อืมบ่ มันเข้าบักหลายเลยครับผม อือหือ แก้วบองครับ <coughs> ตักออก ปื๊ดว่ะ นำมาครับผม อืม ลวกผัก อือหือ ครับ อืม แจ่ว บองหอมเลยครับผม อื้อหือ โอ้ปลาหลุดพี่น้อง นี่ เราต้องเอาตุ้ยเกี๊ยวของซีเดนครับผม อืมเนาะ โอ้ข้าวเหนียวเบิ่งได้เนาะครับผม อือหือ อืมเนาะ ลวกผักควันหุยๆเลยครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวครับผมบรรยากาศบ้านๆของเรา อยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับ อืมว่ะ ปลาหลุดหอมๆ ที่เราคันมีเกี๊ยวมันง่ายตัวพี่น้อง ตำใส่ตู้เย็นไว้ครับผมโอ้คัก อือหือ อืม อืม สุดยอดครับผม อืม แซ่บ โอ้ เผ็ดแล้วพี่น้องออกฮ้อนหูหุยๆเลยบัดนะครับผม อืมอ๋อ จะกรอบโพดอยู่นี่ มันต้องเอาลงปุ๊บคนปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับผมกรอบหลายมัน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 จะยากขมๆเนาะ คันดูคนนี้จากน้อยนี่เรียบร้อยเลยพี่น้องขมเลยดินะ โอ้ตำบักทั่วตำบักแตงเนาะคือคักว่ะ เดี๋ยว มื้อหน้าก่อน มื้อแรกก่อนถ้ามันฝนบ่คนฝนเซาที่ไปซื้อบักแตงมาตำใส่อยู่ ตำบักแตงกับทอดปลาแห้งพี่น้อง อืม อืม แซ่บครับ บอกไปคำหนึ่งว่าแซ่บแฮง อืม บื้อแบบคักอีก เอาครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอจบไว้สักนิดแล้วครับผมพี่น้องขออนุญาตกินข้าวสักวันนะครับผมเข้าแล้วก็ที่ไปหาอาบน้ำอาบท่ากินว่านกินยานอนพักผ่อนนะครับผมเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพูดละนะครับผมพี่น้องแล้วก็ผู้ใดที่อยากมาเฮ็ดงานที่ในญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องบ่รู้ว่าสิเริ่มหนึ่ง สอง สามจังใดกะถ้าผู้ใดกำลังหาข้อมูลอยู่หรือว่าบ่รู้ว่าสิไปติดต่อทางใดกะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมพี่น้องเพจม่อนซังชาแนลนะครับผมพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับผมแล้วผมจะเอาเพจบริษัทที่ผมมานี่ให้ให้พี่น้องไป สอบถามเขาเจ้าเอานะครับผมว่า สิเฮ็ดอีหยังจังใดอีหยังจังใดจังซี่นะพี่น้องบ่ซั่นก็ถามผมก็ได้นะครับผมถามรายละเอียดผมก็ได้ผมก็สิบอกขั้นตอนในการในการมาในการเฮ็ดว่าเฮาเฮ็ดอีหยังจังใดจังซี่ผมก็พอพอพอตอบได้อยู่นะครับผมพี่น้องเพราะว่าผมก็เคยผ่านมาคือกันนะครับผมก็สิแนะนำได้อย่างที่ผมผ่านมานี่แหละนะครับผมและผู้ใดสนใจที่ว่าอยากมาเนาะแล้วก็ถ้าสิมาก็คิดให้ดีๆซะก่อนนะครับผมพี่น้องเพราะว่าตอนนี้อย่างว่าที่ตอนนี้เรทเงินมาถือแข็งนะครับผมพี่น้องเรทเงินยี่สิบสามน้อยๆนึงนะครับผม ถ้าคิดว่าสิมากดดันเจ้าของมาเฮ็ดงานเฝ้าเก็บเฝ้ากลับจังซี่ บ่ บ่ต้องมาพี่น้องมันจะกดดันเจ้าของเกินไปนะครับผมแต่ถ้าเฮาสิมาแบบว่าไปเรื่อยๆจังซี่แหละพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับผมไปอาศัยว่ากินน้อยๆแต่ว่ากินโดนๆนะครับผมพี่น้องกินกินน้อยๆแต่กินนานๆนะครับผมเงินเดือนมันก็บ่ได้หลายดอกนะครับผมแต่ว่าซุมื้อนี้โอกาสมันโอกาสมันเปิดกว้างนะครับผมพี่น้องมันเฮาสามารถสอบต่อสอบอยู่ต่อได้อีกไปตลอดเลยเป็นสิบปีเลยนะครับผมถ้าผู้ใดคิดว่าสิมานะครับผมพี่น้องก็ได้คิดว่าสิมาเฝ้าเก็บแล้วเฝ้ากลับบ้านจังซี่คันถ้าบ่บ่ไปถึกหม้องฟุกอีหลีก็สิยากอยู่นะครับผมว่าไปถึกหม้องฟุกหม้องโอทีหลายจังซั่นจังซี่ก็เออก็สิว่าดีก็ดีดีใจนำอยู่นะครับผมส่วนมากเงินเดือนมันก็บ่บ่ได้สูงขนาดนั้นนะครับผมพี่น้องตามที่สอบถามมาหลายๆคนแล้วก็หลายๆหม้องหลายๆบ่อนนะครับผมพี่น้องอาศัยให้คันเอาง่ายๆคันติด เอาง่ายๆเลยนะครับผมมาคิดว่าสิมาแล้วนะครับผมพี่น้องก็จังผมว่าล่ะกระทาจังไดกระทาจังไดหรือว่าบ่บ่เสียจังที่ผมเว้ากะลองเข้าไปพิมพ์ในเฟซเบิ่งนะครับผมพี่น้องไอ้มันจะมีเพจคนไทยในญี่ปุ่นอยู่ลองไปตั้งกระทู้ถามเบิ่งว่าเงินเดือนน่ะส่วนมากทุกคนได้ประมาณอีหยังเท่าใดอีหยังจังใดกระทาไปแล้วเงินเดือนส่ำนั้นส่ำนี้มันจะเป็นจังใดเพราะว่าค่าใช้จ่ายอยู่นี่อย่างแพงเลยนะครับผมพี่น้องบ่ว่าจะเป็นของใช้ของอยู่ของกินทุกอย่างแพงนะครับผมแถมเวลาเราส่งเงินกลับบ้านเรทเรทเงินถูกอีกนะครับผมพี่น้องเราก็ได้เงินน้อยอีกนะครับผมแล้วก็ หักค่านั่นค่านี่แล้วเอาไปอยู่ไปกินเจ้าของเราส่งบ้านเดือนนึงกับได้บ่กี่หมื่นเองนะครับผมพี่น้องมันมันไอ้สิบ่ได้อย่างที่เราคิด มันก็สิบ่ได้อย่างที่เราไปเบิ่งคลิปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้รีวิวมานะครับผมคือว่าบอกกันเตือนกันไว้ซื่อนะครับผมพี่น้องจังใดก็พี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับผมเอาซะละเนาะจังใดแล้วคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผู้ใดสงสัยอหย่างอยากถามอหย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมน้ำพริกกากหมูก็ยังขายคือเก่านะครับพี่น้องทักเข้าไปในเพจผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวกินข้าวซะก่อนครับผมสวัสดีครับ แซ่บๆเลยครับผมพี่น้อง อืม